ทุกคืนขณะโลกหมุนในความงามธรรมชาติส่งเสียงเพลงลึกลับ เรียกว่าคลื่น Schumann ที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่หยุดหย่อน เสียงไม่ได้ยินนี้เกิดจากการปะทะกันระหว่างฟ้าผ่ากว่า สองพัน ครั้งต่อวินาที ทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สั่นที่ความถี่ เจ็ดจุดแปดสาม เฮิรตซ์ วินฟรีด โอตโต Schumann นักฟิสิกส์เยอรมัน ค้นพบปรากฏการณ์นี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง และตั้งแต่นั้นมา วิทยาศาสตร์ก็ติดตาม pulse ของโลกอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าทึ่งคือคลื่นความถี่นี้ตรงกับคลื่นสมองแอลฟาของมนุษย์ ซึ่งเกิดขึ้นในสภาวะสงบและมีสมาธิ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าเมื่อคลื่น Schumann มีความผันผวน ผู้คนจะรู้สึกกระวนกระวาย นอนไม่หลับ หรือมีอารมณ์แปรปรวน ในช่วงพายุแม่เหล็กโลก คลื่นนี้จะเปลี่ยนแปลงและส่งผลต่อระบบประสาทของสิ่งมีชีวิต นักเดินทางอวกาศต้องใช้เครื่องกำเนิดคลื่น Schumann เทียม เพื่อรักษาสุขภาพจิตใจขณะออกจากวงโอบของโลก ปัจจุบันเทคโนโลยี ห้าจี และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้คลื่นนี้ไม่เสถียร ซึ่งอาจส่งผลต่อการปรับตัวและวิวัฒนาการของมนุษย์ โลกจึงส่งสัญญาณเปลี่ยนแปลงมาหาเราตลอดเวลา ผ่านคลื่นแม่เหล็กที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ในร่างกายและจิตใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณนึกถึง ด้วยรักจากหัวใจ คุณครูลูกหวายค่ะ